หนวด
หล่อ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 ไม่เคยลงไหล
โอ้โห ด่ากู
โอ้ย
เฮ้ย
เอามา
พูด
อะ
เตะน่าจะพูดได้ยังไง
กูเจ้าวะเนี่ย
อะไรนะ
กูเจ้าวะเนี่ย
โถไปนั่งหน้าเป็นไผ่พงศธรอยู่ด้วย
มึงด่ากูทำไมอ่ะ
ไม่ได้ด่า
นั่งไปตายพงศธร
ไม่ด่าเลยเมื่อกี้มึงหน้า
กูบอกว่ามึงน่ะหล่อหล่อหล่อดี
อ๋อหล่อดี
เออ
ไหนลองไม่ออกเสียง
นะ
อ้าวอ๋อนี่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 อันนี้ใช่ไหมอ่ะพอพอโอเคโอเคโอเค
ไม่ชัดเวลาซูมนะภาพ
ไม่มีอะไรนะ
ไม่มีอะไรแล้ว
ถ้ามีอะไรพูดมึงไปขยับรถก่อนได้นะ
อ้าว อะไรมึง
รถมันเหรอนะ จริงๆแล้วไวเลสที่มึงใส่ควรเป็นของกูนะ
เขารอได้เขารอได้
ฮะ
เขารอได้
ค่าตัวเท่าไหร่อ่ะ
ฮะ
ค่าตัวเท่าไหร่
สี่พัน
อุ๊ย
ได้เท่าไหร่
ฮะ
ได้เท่าไหร่
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยมึงอะได้เท่าไหร่แก อุ้ยทำไมองค์หญิงมีบังโอนหน้าด้วยไม่ได้วันนี้ ไอ้นี้เจ็ดร้อยแปดร้อยพันพันพัน
เออ
มึงสี่พันอ่ะมึงเขายอมรับความจริงมาเป็นผัวยายใหม่ใช่ไหมมึง
ใช่ เฮ้ย ขาดชัวร์ไม่ใช่
ไม่ใช่แน่นะ
เออ
ทุกคนได้เท่าๆกัน
พอๆกันเลย
พระบิดาพระเจ้าค่ะ
ว่ายังไงมัสวิน
บัดนี้ลูกได้รู้แล้วว่าลูกมีพระคู่มั่นคือยี่หวาแต่บัดนี้ลูกยังไม่อยากแต่งงานลูกทูลขอพระบิดาออกประพาสป่าสามเดือนพระเจ้าค่ะ
เอ้ย
ไม่ได้ไม่ค่ะเด็กพ่อ
หนู
อ้าวนึกว่านั่งอยู่
ระวัง
ระวังอะไร
เจดีย์กลางน้ำ
นั่นแน่
เด็กพ่อเพคะ
อย่าไปชนเขานะน่ะ
เอ้ยเอา
ขอโทษ ชนวัตถุโบราณนะขอโทษนะ
ดูทรงกูเหมือนโจรแต่กูก็อ่อนโยนกับจุดซ่อนเร้น
เด็กพ่อเพคะ
ว่ายังไงลูก
ถ้าหากว่าเสด็จพี่จะไปหม่อมฉันไปด้วยเพคะ
ไม่ได้พระเจ้าค่ะการไปป่าครั้งนี้มันลำบากนักไม่สมควรผู้หญิงที่จะไปพระเจ้าค่ะ
ยี่หวา
นู่นเมื่อยแล้วเหรอแก้ว
การเดินทางไปป่านะมันไกลโหแล้วลำบากมากลูกทนลำบาก
ไปกลับบ้านกัน
โอ้ยหม่อมฉัน
ได้เหรอ
ตั้งเหรอ
ทนได้เพคะหม่อมฉันเป็นสีทนได้เพคะเด็กพ่อ
พระบิดา
ว่าไงลูก
การไปป่าครั้งนี้ลูกต้องขี่ม้าไปยี่หวาจะขี่ม้าเป็นหรือพระเจ้าค่ะ
ครึ่งครึ่ง
ลูกควบม้าเป็นหรือไง
กลับยัง ยังไม่กลับ
โอ้โหเด็กพ่อไปคะเมื่อก่อน
ลูก
ครึ่งครึ่ง
เนี้ยหม่อมฉันเรียนทัศนศึกษาหม่อมฉันเรียนควบม้าไปคะเด็ก
ไป
เขียนเรื่องสาควบมาใครสอนโรงเรียนไหน
เออนี่แหละปีนี้แหละที่กูเรียนครั้งแรก
ไหนควบมาลองควบดิ
อยากดูใช่ไหมเป็นคะเด็ก
อยากดู เอาไปเฮ้ยเฮ้ยนั่นไง
มาแล้วมาแล้ว
นี่ จิ้ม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 
นี่ควบมาเหรอ
เออโอเค ไอ้หนูควบม้าเป็นไหมลูก
อยู่เฉยๆอยู่เฉย
ฮะเดี๋ยวลองทำให้พี่ดูบนตาหน่อยได้ไหม
ถ้ากูทำแล้วกูได้มึงเป็นผัวไหม
ๆอืมอย่าดึง
เลยเลยอ่ะเมื่อกี้พูด
ถ้ากูทำแล้วเนี่ยมึงเป็นผัวกูไหม
อยู่เฉย
หญิง ตดใส่กูทำไมในเว มึงทำหอมตอนไหนวะเหม็นมากเลยฮะ
มึงพูดงี้ก็หา
ไป
ลูกจะ
ว่าปาก
นั่งให้ดีลูกไปนั่งให้ดีมันขยับอยู่ได้เนี่ยมือเนี่ยอ
ขอเวลาไปประพาสป่า
สามเดือนพระเจ้าค่ะ
อกมาแล้ว
ถ้าเช่นนั้น
มาเร็วไปนั่งให้ดีดี
ยี่หวาจะไปใช่ไหมลูก
ไปไหมคะเด็ดพ่อ
ทุกคนฟัง สามเดือนหลังจากนี้กลับมาก็จะจัดงานแต่งงานให้กับมัสวินกับยี่หวาอย่างสมพระเกียรติ
มาหนูเร็วเร็วเร็วหนูไปนั่งให้ดีดีไปนั่ง
ขอพระทัยพระเจ้าค่ะพระบิดา
ดูแลลูกเขาด้วย
นั่งไปเลย
โชคดีนะน้องพี่
เสด็จพ่อเสด็จแม่
แม่นะถ้าไม่ขยับ
ดูแลน้องเขาด้วย
ภาพก็ชัดอยู่
ยี่หวา
แล้ว
เพคะเด็จพี่
ถ้าครั้งนี้เจ้าจะไป ถ้าเจ้าขึ้นมาพี่ได้ พี่จะยอมให้เจ้าไปกับพี่ด้วย
เพคะเสด็จพี่
องค์หญิง
เดี๋ยวควบมาละ
ระวังด้วยพระเจ้าค่ะม้าตัวนี้ม้าขององค์กษัตริย์มัสวินมันพยศมาก
ตัวนิดเดียวเองเราจะขึ้นไม่ได้
โอ้โหม้าพยศนะ
ไม่ลองก็ไม่รู้
ท่านผู้ชม ที่เคารพรัก
ควบมาแหละ
นับตั้งแต่วินาทีนี้ไป ท่านได้พบกับหัวหน้าผู้นำทีมงานผู้น้องพระเอกน้องนกกฤษฎาบารมีการลำในชุดอัศวลีลาไม่เคยลำที่ไหน ที่นี่ ลำเหมือนเมื่อวานนี้แหละ
น้องนั่งให้ดีลูก
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจสักนิดหนึ่งครับ
วู้ ตบมือน้องเกลตบมือ
ตบมือไม่พอขอเสียงกรี๊ดสักครั้งแล้ว
งานแล้วงานเล่า
ดังเอง
งานเก่างานใหม่ งานวิทย์งานวัดที่ท่านจัดหาน้องนกกฤษดาไปควบมาให้ท่านชมอย่างแน่นอน พระเอกรางวัลเมขลาทองคำสิบแปดปีซ้อน เขาคือผู้อยู่บนจุดสูงสุดของวงการลิเกไทย ได้สมญานามว่าไอ้หนูยอดกตัญญู รางวัลจากรายการมิติพิศวงอีกสี่ถ้วย และรายการ